นี่หรือที่ทุกคนทุกโรงเรียนแย่งชิงกันเพื่อเจ้านี่หรือเนี่ย มันจะอร่อยขนาดไหนไปชิมกันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Feyroon channel วันนี้นะคะทุกคนเฟิร์นมีขนมสุดพิเศษมาอยู่ข้างหน้าเฟิร์นแล้วค่ะ เป็นขนมที่หลายๆคนนะคะ แย่งชิงกันหลายๆโรงเรียนหลายๆสี แย่งชิงกันปาดเหงื่อปาดเลงสู้กันเพื่อมาแย่งขนมอันนี้ค่ะทุกคนเอ๊ะมันคือขนมอะไรกันนะที่ทุกคนน่ะจะต้องแย่งกันขนาดนี้ นั่นก็คือขนมแครกเกอร์กลิ่นมะลิไส้สับปะรดค่ะทุกคน หรือที่เรารู้จักกันดีว่าขนมปี๊บนั่นเอง นี่ หน้าตามันเป็นอย่างนี้เลยค่ะทุกคน ทำไมทุกคนถึงแย่งชิงกันขนาดนั้น มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอคะทุกคน วันนี้เฟิร์นก็เอามาชิมกันให้ดูเลยค่ะว่า โอ้โห ทุกคนทุกโรงเรียนแย่งชิงกันขนาดนี้มันต้องอร่อยแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ทุกคนคะ ก่อนที่เราจะไปกินเฟิร์นต้องขออภัยทุกคนก่อนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงฟ้าหรือว่าเสียงฝน เพราะว่าข้างนอกบ้านตอนเนี้ยคือฝนตกแล้วก็ฟ้าร้องหนักมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าเพื่ออยากให้ทุกคนนะคะได้เห็นคลิปของเฟิร์นในทุกๆวันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเสียงเหล่านั้นมารบกวนเฟิร์นต้องขออภัยทุกคนไว้ที่ตรงนี้ด้วยนะคะ งั้นเราไปกินกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ นี่หรือที่ทุกคนทุกโรงเรียนแย่งชิงกันเพื่อเจ้านี่หรือเนี่ย มันจะอร่อยขนาดไหนไปชิมกันเลยดีกว่า สงสัยว่าทำไมทุกๆโรงเรียนถึงจะต้องแย่งไอ้ขนมอันนี้กันนะคะทุกคน ทุกๆสี ทำไมถึงจะต้องแย่งไอ้ขนมอันนี้กัน เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะ นั่นน่ะสิ ใครรู้ คอมเมนต์ตอบหน่อยนะคะ ไม่รู้จริงๆค่ะทุกคน อย่า มาทายกันค่ะเพื่อนๆว่าเฟิร์นจะกินชิ้นไหน ใครคิดว่าเฟิร์นจะกินชิ้นขวากด 1 ใครคิดว่าเฟิร์นจะกินชิ้นซ้ายแน่ๆกด 2 แล้วเรามาดูกันค่ะว่าเฟิร์นจะกินชิ้นไหน ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก กินชิ้นไหนดีนะ กิน2ชิ้นเลยละกัน อ้าว <laughs> โอเคค่ะทุกคน เฟิร์นกินไม่ไหวแล้วนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า อยากเห็นเฟิร์นทำคลิปอะไร อยากเห็นเฟิร์นกินอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันใต้ล่าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เฟิร์นด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บาย